น้ำใจมีแบ่งปันให้ยื้อยามของต้อนฝาก หากว่ามีค่าน้อยใจเกินร้อยค่าแพง เฮามันเชื้อชาติแห้งอย่าได้เหม็นสาบผุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ครับ สวัสดีครับขน้อยคำพุงนำของดีมาฝากพี่ฝากน้องนี่แหล้วครับมื้อนี้ ได้รับเกียรติจากคุณพ่อสิงหานะครับ ผมได้ไปงัดแงะแซะคอกใหญ่ของ บ้านหนองบัวเงินมาให้นะครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่ในตำบลนะครับงัว40 กว่าตัวยังบ่เคยเปิดราคาไสจักเทื่อนะครับ มื้อนี้ กะสิพาพี่น้องไปให้ฟ้าวเด้อครับ ราคานี้หายากเกษตรกรเอาไปเลี้ยงได้พ่อค้าเอาไปมีกำไรต่อไปพบกับผู้ใหญ่ควายงามเลยครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับมื้อนี้ ผมได้เข้ามา เปิดราคางัวนะครับ เสี่ยเพิ่น สิขายหลายตัวอยู่ คือฟาร์มเสี่ยสิงหานะครับ สิงหาฟาร์ม นะครับงัวเล่าก็มีเป็น40ปุ่นละพี่น้อง FC นะครับ ครับสวัสดีครับเสี่ยครับ
ครับ ตอนนี้เปิดสาขา
เดี๋ยวนี้เสี่ยอยู่บ้านไหนครับนี่พิกัดอยู่บ้านไหน
หนองบัวเงินเหนือ
หนองบัวเงินเหนือเนาะตำบลครับ
ตำบลหนองหลวง
ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่เนาะเสี่ยเนาะ
ครับครับครับ
ครับมื้อนี้เสี่ยสิเปิดจักตัวครับ
เปิดย่างหน่อยกัน ที่โต
สี่ตัวเนาะ เอาพี่น้อง FC นะครับติดตามนะครับ คือเสี่ยเพิ่นจะขายงัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกบ่เสี่ยตัวนี้
ตัวที่แรก
ตัวให้กินยาอยู่นี่บ่ครับ
ตัวที่แรก
โอ้มันตื่นนะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับงัวเพิ่นก็หลายตัวนะครับ เสี่ยเพิ่นอยากเปิดนะครับ งามๆพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นตัวเถิกเนาะเสี่ยเนาะ
รถ35ห้องไป
โอ้คือห้องถือแต่เสี่ย35บ่เสี่ยตัวนี้
ครับ
โอ้พี่น้อง FC เด้อสนใจนะครับ ใหญ่ลึก ยาวนะครับ พี่น้อง FC อยากเป็นงวดศูนย์นะครับเนาะ ก็ มาติดตามเสี่ยได้นะครับเบิ่งดูครับ ได้ปีหนึ่งพอดีครับงัวเพิ่นบู๊ยตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวที่สองอ่ะ
เอาตัวนี้30เท่าไรก็เสียนี่
35
35เนาะบักดังนี่เนาะ เบิ่งพี่น้องนะครับ โอ้ไงหนาลึก นะครับ พี่น้อง FC สนใจก็ติดต่อกับเสี่ยนะครับเด้อ เอาต่อมานะครับ
ต่อมาตัวนี้
ตัวไหนครับเสี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้มีท้องบ่ครับเสี่ย
ท้องได้7 เดือนแล้ว
ท้องได้7 เดือนพี่น้องนะครับ
สาว
ผสมหยังเสี่ยตัวนี้
ผสมอันบีบ
บีดมาสเตอร์ครับพี่น้องโอ้งัวเพิ่นบ่มีนั่นเนาะครับเนาะ ปุ่นพี่น้องตัวนี้ เสียขายตัวไหนครับตัวนี้
45
45พี่น้องป๊าดที่โท โทพี่น้อง FC เบิ่งดูงัว
ห้า
เดี๋ยวนี้สถานะกับบีดมาสเตอร์มันบ่เสีย
ครับครับ
แม่ม
7 เดือน
ได้7 เดือนพี่น้องนะครับ
ไม่หลอด
มีใบมีหลอดพร้อมนะครับพี่น้อง FC เบิ่งดูงัวราคา40ตัวใดก็เสีย
45
ป๊าดที่โท เอา พี่น้อง FC นะครับสนใจก็มาติดต่อกับเสี่ยได้เด้อต่อรองได้พี่น้อง ป๊าดงัวตัวนี้แม่ มันเสียเว้าราคาผิดบ่เหรอ โอ้ยงัวเพิ่นหลายโตผมก็ระวัง ครับเสี่ยขอเลขโทรนะครับเสี่ย
081
081
545
545
9040
9040
ครับ
เสี่ยสิงหาฟาร์มนะครับบ้านหนองบัวเงินเหนือตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่นะครับ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ไสเสี่ยบ้านนี่
ขายหลานอยู่นี่ละเบิ้ง เดี๋ยวออก
เบิ่งพี่น้องโอ้เป็นแต่เอาตัว45นี่ละ โอ้กันผู้ใหญ่บ้านมีเงินนี่ผู้ใหญ่บ้านซื้อไว้บักเถิกใหญ่นี่วางไหนเสี่ยนี่
45กัน
แหมพี่น้องบักเถิกใหญ่45ไว้เสียว่าราคาผิดบ่ครับนี่
บ่
เต้ กันพี่น้องเขามาต่อรองได้อยู่ตัวนอดเสียเนาะ
ครับ
พี่น้องตัวนี้ได้ ปีกว่าแล้วบ่เสีย
ปี 8 เดือนแล้ว
นี่ครับนี่โค้มเพิ่นสิขายนี่ครับนี่ บักขาวนี่เท่าไรก็เสียนี่
35
อีแดงสูงนี่
อีแดง45
45บักเถิกใหญ่
บักเถิกใหญ่45
โอ้พี่น้อง FC เบิ่งเด้อราคางัว45พี่น้อง นะครับ
กล้วยร้อน45ไป
พี่มีอีกตัวนึงเห็นท่าละเลย
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง FC นะครับ
ตัวแม่นี่แม่เฮ้ย
โอ้งัวเล่านี่มีแต่ตัวไงครับราคา45ครับ ตัวแม่ขาวนั่นบ่ครับ แม่ขาวนั่นโอ้มีท้องบ่เสีย
ท้อง6 7 เดือน
ท้อง7 เดือนมีใบมีหลอดเนาะเสียเนาะ
ใบไม่หลอด
แม่ขาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับเสีย
45
โอ้งัวอยู่นี่บ่ฮอด50ตัวนี้บ่ฮอด50,000พี่น้อง เบิ่งแม่นี่ครับใหญ่อ่างยาวครับงัวแม่นี่ สอดมิเตอร์ไว้นะครับ45พี่น้อง FC บักเถิกนี่ก็45ครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาติดต่อกับเสี่ยได้นะครับเด้อเสี่ยขอเบอร์อีกนะครับ
081
081
545
545
9040
9040
ครับ
เสี่ยสิงหาเนาะเสี่ยสิงหาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่บักขาวนี่สิไล่เบิ่งบักขาวนี่35บ่เสี่ย
ครับ
อีแม่นางนี่45เนาะเสี่ยเนาะมีท้องแล้วจักเดือนเสี่ย
7 เดือน
7 เดือนพี่น้อง มีใบมีหลอดพร้อมบ่เสี่ย
ครับ
สอดบักไดเสี่ย
นี่บีดแมตเตอร์
บีดมัตเตอร์พี่น้อง45เบิ่งดูงัวเรามีแต่ตัวยังไง
ห้อยตัวนี้อันบามันปศุสัตว์
เอาบามันปศุสัตว์
ผสมแล้วเลย
บ่เสียขายบ่ครับแม่นี่
ขาย
ขายเท่าใดครับ
45กัน
เอางัวอยู่นี่มีแต่45คือบ่ห้องเพิ่มไว้แน่เสีย อู้พี่น้องนะครับสนใจก็มาเบิ่งนะครับเด้อเข้ามาหา เสี่ยสิงหาครับ เสี่ยสิงหาฟาร์มนะครับบ้านหนองบัวเงินเหนือตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ครับขายเมดงัวอยู่นี่งัวเพิ่น ประมาณ40ครับบักนี่ก็35ครับนี่โอ้ยพี่น้อง FC เอาไปกุนเด้องัวนี่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับเนี่ย35ต่อรองได้เนาะเสี่ยเนาะบักนี่เนาะ
ครับครับครับ
โอ้ เดี๋ยวผมสิพาไปถ่ายทำนี่แหละครับเสี่ยสิงหาเบิ่งเด้อ เขามาร้านค้าบ้านหนองบัวเงินเหนือนี่แหละครับ ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ครับ ติดต่อกับเสี่ยสิงหาได้นะครับต้องการงัวถึกๆสวยๆนี่ครับบักถึกใหญ่นี่เพิ่นก็ขายครับเนี่ย เท่าไรเสียตัวนี้
45
45เนาะเสียเนาะ
ครับ
พี่น้อง FC เบิ่งเด้อ ครับงัวใหญ่ตัวนี้ประมาณจักปีละเสีย
ปี 8 เดือน
ปี8 เดือนพี่น้องงัวเพิ่นงัวเป็นงัวสอดมาเนาะ ใหญ่ลึก ยาว สำหรับพี่น้องสิเอาไปทำพันธุ์เนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งน้ำเสียได้ครับเสี่ยสิงหา
มันเตือน
นะครับมันตื่นตากล้องเนาะ แม่นี่ก็ขายมันบ่เสียนี่
ครับอันนี้ 45
ใหญ่ยาวพี่น้อง
นี่ลูก
45บ่นี่ก็ได้มีท้องกับหยังเสีย
นี่อันบามันปศุสัตว์
ปลามันปศุสัตว์เนาะปลาพี่น้อง45เนาะ โอ้เบิ่งดูพี่น้องตัวนี้ก็45พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง FC งัวเสี่ยสิงหา นะครับ เสี่ยสิงหาฟาร์มนะครับบ้านหนองบัวเงินเหนือตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ ครับเลขโทรศัพท์เสี่ยขออีกนะครับ
081
081
545
545
9040
9040เนาะติดต่อเสี่ยสิงหาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
อยากได้งัวถึกๆราคาเกษตรกรเอี่ยมมือถึงนะครับ ตัวนี้35,000พี่น้อง
35
35ต่อรองได้เนาะเสียเนาะ
ต่อรองได้เลย
บักใหญ่นั่น
45
45พี่น้อง FC
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้เสี่ยสิงหามีงัวอยู่ประมาณ40ตัวครับ พูดละครับในทงในหน้าเพิ่นพุ่น เอาขายให้เกษตรกรเยี่ยมถึงนะครับสำหรับพี่น้องเฮาจะได้งัว ไปเลี้ยงนะครับสำหรับ มือใหม่หรือว่า ผู้จะเข้าไปซื้อผู้อยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับ เขามาเบิ่งได้น้ำเสียสิงหานะครับเด้อ ครับบ้านหนองบัวเงินเหนือตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ครับ มื้อนี้ซ่องผู้ใหญ่บ้านได้มาถ่ายทำให้ แบบชั่วๆกันนะครับราคาถูกๆในเกษตรกรเฮาเอี่ยมมือถึง นะครับ โอ้อ่อนซ่อนตัวนี้เนาะ45พี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง FC ใหญ่สูงเนาะ
เอาพี่เอกน้อย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิติดต่อไปทั้งพุ่นก่อนเนาะ
โค้มขาวกับแม่นเนี่ย
ใช่ล่ะ
โค้มขาว45ลูกมัน
นี่บอกครับเสียแม่นี่ก็45
แต่โค้ม
โค้มบ่เสียโอ้พี่น้อง FC เบิ่งดู ครับเบิ่งดูพี่น้องนะครับ
ลูกมันเปิ้ลตัวไหน อุ้ยขาว นี่ป่ะ นี่
นี่ลูกเขาครับตัวเถอะคือตัวแม่เสีย
บักเถิก
โอ้พี่น้องจักเดือนละครับเสีย
จักเดือนเปิ้ล4 เดือน
โอ้45พี่น้อง
โค้ม
โคมเลยเด้อพี่แม่เขา เดี๋ยวนี้มีท้องไปแม่เขาเสีย
บ้านซึ่ง
บ่ทันได้เซิงพี่น้องยังบ่ทันได้ขึ้นหรือว่ายังบ่ทันได้เป็นสัตว์นะครับ งัวเราขายหมดครับพี่น้องอยู่นี่บ่ฮอด50,000จักตัว นะครับพี่น้อง FC ก็ ติดต่อได้นะครับ
มาพี่เอกให้
เสียอยากขายมันบ่ครับเนี่ย
ครับอยากไป
โอ้เพราะว่า
ย้ายบ้าน
เพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะครับเนาะฟาร์มเพิ่นก็หลายโตนะครับประมาณ40โตเพิ่นก็อยากแบ่งให้เกษตรกร ผู้อยากเลี้ยงหรือว่าผู้มือใหม่นะครับเพิ่นเสียเพิ่นก็สิขายให้งามๆนะครับอยู่ในคอกเพิ่นบางหันก็ถ่ายไปแล้วนะครับ แม่นี่ก็เป็นแม่ที่4ที่5เนาะ ครับแม่นี่เดี๋ยวนี้มีท้องบ่ครับเสีย
บ้านซึ่ง
ลูกเพิ่นเนาะเสียนะเนาะ
นี่ลูกเล่า
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเป็นโรคเศร้าแล้วล่ะเนาะ
ฉีดวัคซีนแล้ว
ฉีดวัคซีนแล้วนะครับเนาะเอาพี่น้อง FC นะครับอยากได้งัวโคมหรือว่างัวแม่ลูกไปเลี้ยง นะครับ ก็มาติดต่อกับเสียได้นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เขาสถานะท้องว่างนะครับเสียเนาะ
ครับ
เสียที่ขายเท่าไหร่ครับแม่เนี่ย
ห้อง45
โอ้พี่น้อง FC นะครับ45ได้ลูกพร้อมบ่ครับเสีย
ได้ลูกโคม
โคมเนาะเอาตัวเถิกบ่ลูกเพิ่น
โคม
โอ้พี่น้อง FC นะครับขายแต่ลูกก็สิได้ขึ้นเนาะ นี่ลูกเขาครับจักเดือนแล้วครับเสีย
ลูก4 เดือน
ลูก4 เดือนนะครับพี่น้องนี่แม่เขานะครับ พี่น้อง FC นะครับสำหรับมือใหม่ต้องการงัวนะครับเนาะ ก็เขามาเบิ่งในฟาร์ม เสี่ยสิงหาฟาร์มได้นะครับเพราะว่าเพิ่นเปิดไว้นี่ก็ประมาณจักตัวหึเสียหึ
หาตัวนี้ละฮะ
หาโคมนี่แหละเนาะหกบ่ โอ้พี่น้อง FC นะครับเข้ามาในฟาร์มเสี่ยนี่บ่ผิดหวังเนาะ45บ่เสี่ย ต่อได้บ่ครับเสี่ย บ่ต่อได้เลยเนาะ ต่อได้เหมือนมือพี่น้องนะครับ FC ทั้งหลาย ต้องการ งัวไปเลี้ยงนะครับมือใหม่หรือว่าอยากซื้อไป เพิ่มเติมคอกฟาร์มเจ้าของนะครับเสี่ยสิงหามือนี้มีโอกาส ได้เรียกนะครับหลายตัวพี่น้องงัวเรา
เบิ่งเพี่
ใส่น้อเสี่ย เอาพาไปเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องเปิดมัดมือนี่เสี่ย นะครับเพิ่นก็ยากธุรกิจเพิ่นหลายอย่างนะครับทั้งอย่างทั้งขายของ นะครับพี่น้อง FC เข้ามาก็สิเห็นหรอกครับ ฟาร์มเสี่ยสิงหานะครับเด้อถามฟาร์มเสี่ยสิงหา โอ้ ใส่เสี่ยตัวไหนครับ มีท้องบ่ครับเสี่ยนี่ มีใบมีหลอดพร้อมเนาะเสี่ยเนาะ
มีหลอด
เสื่องบักใดครับเสี่ยนี่
อันเครื่องหยังเนาะซื้อมันอัน KF31
KS31 สถานะเขาตักเดือนแล้วครับเสี่ย
7 เดือน
7 เดือนพี่น้อง FC นะครับงัวแม่นี่ได้จักปีแล้วเสี่ยครับ
ลูกสองค่าทอง
โอ้ลูกสองขาทองนะพี่น้อง FC เด้อ
ให้ลูกงามจ้ะ
ให้ลูกงามว่าสั่นเสี่ยเพิ่นว่างัวแม่นี่หางลามหางถึงมับเลยครับพี่น้อง โอ้สิได้กินน้องตัวเสี่ยนี่จักเดือนแล้วครับ
7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่าเนาะแม่น โอ้ย งัวเสี่ยมีแต่ตัวงามๆ ครับเสี่ยขายเท่าไหร่ครับแม่นี่ครับ
เราอยากได้75
75พี่น้อง FC นะครับ เขามาเบิ่งเด้อหลายตัวพุ่นครับพุ่น งัวเรามีเมิดขายเมิดครับอยู่ในนี่เพิ่นว่า นะครับบ่ขายแตะลูกกับเมียว่าซั่นเพิ่นว่าพ่อได้เลี้ยงงัวให้ ครับ เอาพี่น้อง FC นะครับสนใจก็เข้ามาติดต่อฟาร์มเสี่ยสิงหาได้นะครับบ้านหนองบัวเงินเหนือ ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ครับ
นี่ให้ลูกงาม
ไอ้ลูกงามเนาะเสี่ยเพิ่นว่าเนาะ โอ้งามงามพี่น้องนะครับ ครับเสี่ยครับหามีคนเข้ามาติดต่อนี่ เสี่ยพร้อมที่ลดให้ได้หมดทุก
ครับ
โตเนาะครับเนาะ
ลดได้
เอาลดได้เนาะ
145บวก
145บวกพี่น้อง FC นะครับ สนใจเนาะ เอามาติดต่อเสี่ยครับขอเบอร์อีกนะครับ
081
081
545
545
9040
9040ครับเสี่ยสิงหานะครับเด้อเข้ามาติดต่อได้ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะพี่น้องสนใจก็ มาติดต่อได้นะครับเสี่ยสิงหานะครับบ้านหนองบัวเงินเหนือตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ครับฟาร์มเพิ่นก็อยู่ติดบ้านครับ
ตีนบ้าน
ตีนบ้านเนาะเสี่ยเนาะ
ครับ
เอามาแวะกินน้ำเย็นๆก็ได้นะครับน้ำเสี่ยสิงหาเพิ่นใจดีครับเสี่ยสิงหามื้อนี้เพิ่นได้ออกมาคอกงัวครับ
ถอน มาถอนน้ำกันได้
มาถอนก็ได้ว่าซั่นเพิ่นมาพี่น้อง FC นะครับเอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ได้อยู่ดอกเสี่ย